ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการเจาะประเด็นพระเครื่องครับกับผมเอฟ้าเพียงดินนะฮะออกอากาศทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลา สี่ถึงห้าโมงเย็นนะครับทุกวันนะฮะเสาร์อาทิตย์นะครับ สี่ถึงห้าโมงเย็นนะฮะ รายการเจาะประเด็นพระเครื่องนี้เป็นรายการใหม่นะครับออกอากาศเทปนี้เป็นเทปที่สองนะฮะ ซึ่งกระแสตอบรับหลังจากเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นการตอบรับที่ดีนะฮะเมื่อคืนผมนั่งดูเทปรีรันอะไรแล้วเห็น เอส เอ็ม เอส แล้วก็ถามทาง ทีมงานนะครับก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีนะฮะ ย้ำอีกนิดนึงว่ารายการเจาะประเด็นพระเครื่องนั้นนะครับจะพาท่าน นะฮะ ไปสู่วงการพระเครื่องทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับด้วยสโลด้วยสโลแกนที่ว่ารู้ลึกรู้จริงศรัทธาจริงรวยจริงๆนะฮะโดยผมเอฟ้าเพียงดินนะฮะจะเน้น วัตถุมงคลทั้งเก่าและใหม่นะฮะแต่ช่วงนี้ก็จะเป็นวัตถุมงคลที่กำลังมาแรงนะครับก็คือหลวงพ่อสาครวัดคลองหอทองนะฮะเมื่อวานผมไปนั่งอ่าน ดูเทปรีรันนะครับเห็น เอส เอ็ม เอส นะฮะก็มีแฟนรายการบางท่านก็อยากจะทราบเรื่องพระเกจิหลวงพ่อนู้นหลวงพ่อนี้นะครับก็ในโอกาส ต่อไปนะฮะผมก็จะ ทำการศึกษาแล้วก็มาบอกกับท่านผู้ฟังนะครับในส่วนของ ท่านผู้ชมนะครับสามารถร่วมสนุกกับทางรายการเรานะครับโดยการส่ง เอส เอ็ม เอส นะฮะพิมพ์ A แล้วก็ส่งมาที่ สี่หกแปดเก้าหนึ่งศูนย์เก้า นะฮะย้ำอีกครั้งนะครับ เอส เอ็ม เอส นะฮะ พิมพ์ A นะครับส่งมาที่ สี่หกแปดเก้าหนึ่งศูนย์เก้า นะฮะท่านพิมพ์ตัว A ตัวหนึ่งแล้วท่านจะต่อเป็นเอ่ออยากให้อย่างเช่นเมื่อวานนะฮะเมื่อวานมีสุภาพสตรีท่านหนึ่งเขียนมาว่า อยากให้คุณ A พูดเรื่องพระนางพญานะบางคนก็พิมพ์เป็นเบอร์โทรมานะฮะก็ร่วมสนุกชิงของรางวัลนะครับเป็นสีผึ้งเมตตาสุดยอดมหาเสน่ห์นะครับของพระเดชพระคุณพระอาจารย์พิจารณ์นะครับแห่งวัดโพผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะพระองค์นี้นะครับเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้ใฝ่รู้ใฝ่ศึกษานะฮะก็อายุท่านก็ประมาณห้าสิบเศษๆนะฮะแต่สร้างวัตถุมงคลปีหนึ่งนะฮะหลายหลายล้านโดยที่แทบจะไม่มีสื่อโฆษณาเลยนะฮะคือลูกศิษย์ลูกหารู้กันด้วยครับด้วย สรรพคุณของท่านแล้วก็บอกต่อกันไปนะฮะสีผึ้งนะครับห้ารางวัลนะครับเป็นของรางวัลประจำเดือนนะฮะ ในส่วนของวัตถุมงคลนะฮะวัตถุมงคลนั้นผมก็จะ วันนี้ก็มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับคือสมเด็จนางพญานะฮะจะพูดคร่าวๆนิดนึงว่าคือคือเรื่องนางพญาเนี่ยจะเป็น พระหนึ่งในเบญจภาคี นะครับที่ติด top five นะครับคือติดหนึ่งในห้าของประเทศไทยซึ่งมีหลายพิมพ์นะครับผมก็ไม่ทราบว่า สุภาพสตรีที่ส่งมานั้นของท่านเป็นนางพญาพิมพ์ไหนนะครับนางพญารู้สึกถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะมีทั้งหมดหกพิมพ์นะครับพิมพ์ หน้าเทวดานะครับอกนูนเล็กอกนูนใหญ่พิมพ์เข่าโค้งพิมพ์สังคตินะครับแล้วก็มีอยู่ฝากอยู่ก็หลายกุ นะฮะถ้าจำไม่ผิดก็จะมีอยู่สามกุนะฮะสร้างโดยกษัตริย์ สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับแล้วก็จะมาสร้างในยุคของสมเด็จพระนเรศวรนี่ก็มีการจัดสร้างนะครับก็ประดิษฐานไว้ที่กุ วัดพระศรีวัดพระศรีมหาธาตุหรือว่าวัดนางพญาอยู่ที่จังหวัด พิษณุโลกนะฮะเอาไว้มีโอกาสนะครับมีโอกาสผมจะเชิญผู้เชี่ยวชาญมานะครับมา ให้ท่านได้รับทราบเลยว่าพระสายพิษณุโลกนั้นนางพญานั้นซุ้มกอนั้นกำแพงเพชรนั้นเป็นเช่นไรนะฮะโอกาสต่อไป นะในส่วนของแฟนรายการนะครับมีพิเศษนิดนึงนะครับคือทางทีมงานเขาบอกมาว่าอยากให้แฟนรายการบางทีอยากจะติดต่อกับผมโดยตรงหมายถึงว่าพูดคุยกันนะฮะ ในยุคนี้นะครับยุคโชว์อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ social network นะครับทุกบ้านก็จะมีอินเทอร์เน็ตมีเครือข่ายอินเทอร์เน็ตมีอีเมลกันอะไรกันก็ เราเลือกที่จะติดต่อกันทาง Facebook นะครับหรือว่า Facebook นะฮะ Facebook นี่จะเป็น Facebook ของผมเองนะครับผมจะเป็นผู้ควบคุมดูแลเองนะครับจะใช้คำว่าพิมพ์ภาษาไทยนะฮะเจาะประเด็นพระเครื่องโดยเอฟ้าเพียงดินนะครับย้ำอีกครั้งนะครับตามรูปที่ขึ้นหน้าจอ เจาะประเด็นพระเครื่องนะครับโดยเอฟ้าเพียงดินนะครับมีเวลาว่างผมใช้สมาร์ทโฟนก็จะดูในมือถือนะครับบ้านท่าน มีอินเทอร์เน็ตมีคอมพิวเตอร์มีสมาร์ทโฟนก็ให้ลูกให้หลานนะครับกดเข้ามาบางทีสมมุติว่าท่านมีพระนะครับมีพระกุพระเก่าพระเก็บพระใหม่พระกล่องอะไรก็แล้วแต่ท่านอยากจะทราบว่าเป็นหลวงพ่อไหนเก๊หรือแท้สนนราคาณปัจจุบันเนี่ยราคาสนนราคาอยู่ที่เท่าไหร่กี่หมื่นกี่แสนกี่พันนะครับก็ เอามาโพสต์คุยกันได้นะฮะหรือว่าจะ สอบถามนะฮะอยากจะให้ผมคุยเรื่องเกจิอาจารย์ท่านไหนนะฮะก็พิมพ์เข้ามาเลยนะฮะให้ลูกให้หลานพิมพ์มาหรือจริงๆก็ไม่ยากนะฮะ Facebook นะครับพิมพ์ช่องที่ว่าพิมพ์ช่องคอมเมนต์แล้วก็เขียนมาเลยนะฮะ คุยพูดคุยได้ทุกเรื่องนะครับมีอยู่สองเรื่องที่ห้ามคุยกับผมนะฮะคือเรื่องยืมเงินกับมีเรื่องนะฮะทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรกันแล้วมีเรื่องมาหาผมนี่ขอเลยนะฮะสองเรื่องนี้ครับเข้าประเด็นกันเลยฮะ เมื่อวานผมคุยถึงพระเดชพระคุณนะฮะหลวงพ่อสาครวัดคลองหอทองนะฮะนี่ฮะ เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อจาดแห่งสำนักบางกระเบาหรือว่าวัดบางกระเบานะครับผมก็ได้เสนอวัตถุมงคลไป คือจริงๆวัตถุมงคลรุ่นนี้บอกท่านผู้ชมนิดนึงนะฮะชื่อว่ารุ่นสำเร็จปรารถนานะฮะตามนี้เลยนะนี่คือรูปหลวงพ่อสาครนะครับ ชื่อว่ารุ่นสำเร็จปรารถนามีวัตถุมงคลด้วยกันสามรายการนะครับเมื่อวานที่ผมคุยไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเหรียญนะฮะผมได้ย้ำย้ำกับท่านผู้ชมไปแล้วว่าเหรียญเนี่ย จะเป็นเหรียญแรกในประเทศไทยที่ท่านไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับคือเป็นเหรียญคันช่องส่องตะวัน นะฮะก็จะมีอยู่หลายเนื้อนะครับก็จะมีเนื้อทองคำเนี่ยตอนนี้เหลืออยู่เหรียญหนึ่งทองคำสร้างทั้งหมดสิบหกเหรียญ นะฮะแล้วก็จะมีเนื้อนวะเนื้อเงินเนื้อเงินลงยานะฮะอันนี้ที่เห็นในรูปนี้เป็นเนื้อทองคำนะฮะเนื้อทองคำนี่จะเหลืออยู่ที่ผมเหรียญหนึ่งครับเบอร์สิบสามนะฝรั่งถือว่า lucky number นี่ฮะด้านหลังก็จะเป็นคันช่อง นะฮะจะเป็นคันช่องคันช่องจริงๆแล้วมันเรียกเพี้ยนมาจากคำว่าคันส่องนะฮะเรียกไปเรียกมาก็ออกเป็นฉอฉิงนะฮะเป็นคันช่องไปนะฮะ ที่ปัดเงาๆนะครับแต่เหรียญแต่เหรียญที่ที่ถ้าเกิดท่านบูชาไปจากทางรายการหรือจากทางวัดเนี่ยก็จะมีสติกเกอร์แปะนะฮะอันนี้ผมได้แกะออกมาให้ท่านมโนภาพนะครับจินตนาการภาพว่าเป็นรูปคันช่องนะครับแล้วก็ ลายล้อมด้วยยันพระเจ้าสิบหกพระองค์นะฮะด้านหลังนะฮะยันพระเจ้าสิบหกพระองค์นั้นจะประทับอยู่บนดอกบัวนะฮะอานุภาพของคันช่องนั้นนะครับก็ขอพูดเข้าประเด็นเลยนะฮะ อานุภาพของคันช่องนั้นนะครับสะท้อนสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตนะครับดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับคันช่องตามพจนานุกรมราชบัณฑิตสถานนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับเขาก็ได้ระบุไว้ว่า เป็นวัสดุที่ทำจากโลหะสำริดปัดให้เป็นเงา นะฮะ ใช้กันมาคือสันนิษฐานว่านะฮะสันนิษฐานว่าในวิกิพีเดียเขาบอกว่า สันนิษฐานว่า สร้างก่อนคริสตกาลเนี่ย สี่พัน ปี นะฮะสร้างก่อนคริสตกาล สี่พัน ปีนะฮะ ใช้ไว้สำหรับฮ่องเต้ถ้าตามคติของจีนโบราณนะครับสมัยราชวงศ์เก่าๆนะฮะราชวงศ์หมิงราชวงศ์ฮั่นเก่าๆนั้น เอ่อเป็นเครื่องรางนะครับเป็นสมบัติเป็นสัญลักษณ์ประจำองค์จักรพรรดินะครับแห่งเมืองจีนนะฮะเวลาจะไปไหนมาไหนนะครับฮ่องเต้ไม่สะดวกที่จะไปก็จะมอบให้กับมหาดเล็กนะครับที่คู่พระทัยพระองค์นะครับให้ไปเป็นตัวแทนแห่งสัญลักษณ์นะครับใครเห็นก็ต้องเกรงกลัวนะฮะและว่ากันว่ากรรมวิธีในการทำคันช่องนั้นนะครับก็ต้องใช้โลหะศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นศาสตราวุธเป็นของเรียกง่ายว่าต้องเป็นใช้ชนวนโบราณนะครับจะเน้นหลักๆคือเป็นเครื่องสำริด นะฮะ อีกนัยยะหนึ่งเขาจะให้นัยยะว่าคันช่องนั้นนะครับจะเป็นสิ่งที่เอาไว้ดึงดูดความช่วยเหลือนะครับอย่างเช่นว่าชาวประมงนะฮะออกทะเลไปแล้วเกิดหลงทิศหลงทางนะครับก็จะใช้คันช่องนี่ฮะส่องกับตะวันนะฮะเป็นสัญลักษณ์ว่า มีเรือหลงอยู่ตรงนี้นะฮะในส่วนของคนที่หลงป่าหลงเขาก็จะใช้คันส่องเนี่ยนะฮะคันช่องหรือว่าคันส่องเนี่ยนะฮะ ส่องเข้ากับพระอาทิตย์ นะฮะนี่คือคุณทางวิทยาศาสตร์นะครับกับเรื่องคันช่องนะฮะในส่วนของหลวงพ่อสาครนั้นเสกคันช่องได้อย่างที่ ปาฏิหาริย์มหัศจรรย์นะฮะท่าน จะไม่ผิดหวังเลยนะฮะถ้าได้ใช้เหรียญคันช่องนี้นะฮะเพราะว่าหนึ่งอันดับแรกๆแล้วถ้าเรามองโดยรูปลักษณ์เนี่ย ท่านลองไปนึกดูนะฮะลองไปเดินดูลองไปถามใครดูก็แล้วแต่ในช่วงชีวิตท่านที่ท่านอยู่มาเนี่ยท่านเคยเห็นเห็นเหรียญคณาจารย์ลักษณะนี้หรือเปล่านะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นยันนะเพราะฉะนั้นการออกแบบดีไซน์นะนอกจากความสวยงามเข้มขลังแล้วนะครับก็ยังเป็นเอกลักษณ์นะครับของหลวงพ่อสาครท่านนะฮะเวลาท่านเสกเหรียญคันช่องเสกให้มีพุทธคุณให้มีกิติยาคมนั้นนะครับท่านใช้ วิชาหลักคือวิชามหากระดอนสะท้อนนะฮะวิชามหากระดอนสะท้อนนี้ก็คือว่าจะเน้นทางด้าน สิ่งที่ไม่ดีนะครับลมเพลมพัดพูดผีปีศาจเสนียดจันไรต่างๆที่มุ่งมา่ปรารถนาไม่ดีต่อในชีวิตเราที่จะมาเข้าสู่เคหสถานบ้านเรือนหรือชีวิตเราก็แล้วแต่นะฮะคันช่องตัวนี้จะมีหน้าที่สะท้อนเขาจึงเรียกว่ามหากระดอนสะท้อนย้อนกลับไปสู่ผู้นั้นนะครับใครทำมาก็ต้องได้รับเช่นนั้นนะครับถ้าพูดของนัยกรรมเรื่องของบุพกรรมก็หมายถึงว่าคือใครทำดีก็ต้องได้ดีใครทำชั่วก็ต้องได้ชั่วนะฮะนี่คือคร่าวๆของคันช่องนะฮะนอกจากวิชามหากระดอนสะท้อนนะครับขับขับไล่พูดผีปีศาจเสนียดจันไรแล้วนะฮะก็ยังเน้นนะครับเน้นเรื่องโชคลาภเมตตาค้าขายคือยันพระเจ้าสิบหกพระองค์ที่อยู่บนดอกบัวอยู่ด้านหลังนะฮะเขาเรียกว่ายันพระเจ้าสิบหกพระองค์นะครับพระเจ้าสิบหกพระองค์ตัวนี้เป็นพระยันที่ครอบจักรวาลนะฮะเป็นยันที่ครอบจักรวาลนะฮะทางด้านเมตตาค้าขายโชคลาภแคล้วคลาดปลอดภัยนะฮะเวลาท่านใช้ท่านก็ท่องคาถานะครับทางทีมงานก็จะมีใบคาถาแนบไปนะฮะเป็นพระเจ้าสิบหกพระองค์ใช้อาราธนาเขาว่าบู๊ก็ได้บุญก็ได้นะฮะเขาว่าบทจะบู๊เนี่ยฮะบู๊จนที่เรียกว่าเสกข้าวกินด้วยยันพระเจ้าสิบหกพระองค์เนี่ยนะฮะกระดูกเนี่ยเป็นทองแดงเลย นะฮะอันนี้ตามตำราเขากล่าวนะเออไม่ใช่ผมพูดนะฮะ ในส่วนของบทจะบุญนะฮะหรือว่าเป็นเมตตาเป็นมหานิยมเนี่ยเขาว่าเกิดเสน่ห์กับเพศตรงข้ามผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยให้มีจิตเมตตาเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าวิชาอาลัยอาวรณ์นะฮะหลายท่านน่าจะรู้จักนะฮะวิชาอาลัยอาวรณ์นี่ว่ามีความเป็นเสน่ห์เช่นไรนะฮะก็เดี๋ยวช่วงนี้ท่านผู้ชมครับออขอพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปจะมาอธิบายเกี่ยวกับวัตถุมงคลของหลวงพ่อวัตถุมงคลเอ่อขอโทษครับของหลวงพ่อสาครว่าดีเช่นไรนะครับช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งครับผม
ผู้หญิงสมัยนี้อยากขาว ทำได้ แค่ขาวอย่างเดียวไม่พอ ต้องขาว ฟิต กระชับ ชับ ชับ ชับ
ใช่เลย Mega White Firming Body Lotion ช่วยให้ผิวขาว ฟิต กระชับ ง่าย ประหยัด รวดเร็ว ไม่ต้องศัลยกรรม Mega White Firming Body Lotion ยกกระชับได้ทุกจุดที่คุณต้องการ เอว หน้าท้อง ท้องแขน หรือแม้แต่ทรวงอก ภายใน เจ็ด วัน คุณจะรู้สึกผิวยกกระชับขึ้น และขาวเปล่งปลั่งขึ้น พิเศษ วันนี้คุณซื้อ Mega White Firming Body Lotion จากปกติ หนึ่ง กล่อง ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท เราลดให้เหลือ เก้าร้อยห้าสิบ บาท พิเศษสุดๆ เมื่อสั่งซื้อตอนนี้ สอง กล่อง จากราคา สองพันสี่ร้อย บาท เราลดให้เหลือเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ
เอนไซม์นั้นเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกปฏิกิริยาเคมีในร่างกาย อวัยวะเราทุกส่วน เนื้อเยื่อเราทุกชิ้น และเซลล์เราทุกๆเซลล์ สามารถทำหน้าที่ได้โดยการขับเคลื่อนของเมตาบอลิซึมของเอนไซม์ เป็นแหล่งที่สร้างพลังงานให้กับร่างกาย ถ้าไม่มีเอนไซม์ ร่างกายก็ไม่สามารถใช้สารอาหารทั้ง สี่สิบห้า ชนิดได้อย่างเต็มที่ เซลล์ของเราทุกเซลล์ทำงานภายใต้กิจกรรมของเอนไซม์ ถ้าไม่มีเอนไซม์ก็ไม่สามารถคาดคะเนได้เลยว่า คุณจะมีแรงงานเหลือเพียงแค่ไหน หรือคุณจะกินอาหารได้หรือไม่ จะส่งผลเสียอย่างร้ายแรงต่อสุขภาพของคุณ อาหารสดจากธรรมชาตินั้นเต็มไปด้วยเอนไซม์ที่ช่วยในการย่อยสลายอาหาร การทำอาหารให้สุกเป็นการทำลายเอนไซม์ที่เราสมควรจะได้รับจากอาหาร ส่งผลให้ร่างกายต้องสร้างเอนไซม์ออกมาเองเป็นจำนวนมาก เพื่อให้เพียงพอต่อกระบวนการย่อยอาหาร ซึ่งเป็นการลดศักยภาพการทำงานของเอนไซม์ลงไปอีกทางหนึ่งด้วย เมื่อความสามารถในการสร้างเอนไซม์ของร่างกายลดต่ำลง สุขภาพของเราก็จะได้รับผลกระทบ
ดีค่ะ
ดี
ดีมากครับ ดีครับผม
ดีมากเลยค่ะ
ดีค่ะ
ดีครับ
ดีมากค่ะ
ดีค่ะ
ดีครับ
น้ำสมุนไพรซันลิตมูลลิตน้ำสมุนไพรที่จะดูแลสุขภาพทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายแบบองค์รวม เพื่อให้มีสุขภาพที่ดี มีความสมดุลในร่างกาย ประกอบด้วยสมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากกว่า สิบแปด ชนิด ผสมผสานกันอย่างลงตัว ด้วยระบบการผลิตที่ทันสมัย จนเกิดเป็นน้ำสมุนไพรซันลิตมูลลิต สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์น้ำสมุนไพรซันลิตมูลลิต
ลองก็ทดลอง
มันก็น่าลองนะ
ลองครับลอง
ก็ลองนะ
ลองครับ
อ่าลองครับ
ลองอ่ะ
ลองสิไม่ลองไม่รู้